ณหมู่บ้านเล็กๆสแสนไกลในหุบเขาที่งดงามมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและบรูโนโพวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเองพวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายและมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจรงิงพวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวันมองหาหนทางและมองหาโอกาสเพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้านเขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคนให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน ปูโน <Bruno S 2> และป,าป,ะปล่าปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือ้นทุกทุกวันตั้งแต่เช้าจดเย็นพวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตกแล้วขนกลับสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานหนักเพื่อนำน้ำเข้ามาสู่หมู่บ้าน ในทุกทุกเย็นย K, พวกเขากลับบ้านราพ,พร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่พ <Bruno S 2> ึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝัน,น, <fon> น,ขน,ขนของเขาจะเป็นจริงจากงานงานนี้บรูโน <Bruno S 2> ่คิดว่า,า,าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น <Libya> ถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่หหยยขึ้น เพื่อขนน้าให้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขาเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาเคยฝ่ายฝันถึงแต่ปาปลนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวันเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและหลังหมดเรี่ยวหมดแรงเขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้น,นแล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้านอยู่อย่างนั้นเขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน แน่นอนปาปอแบ่งปันความคิดนี้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและขอให้บรูโน่ร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บรูโน่กลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บาบาทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำจะทาให้เขาเสียเวลาและทาให้เขาบรรลุปเป้าหมายช้าลงไปอีก ด้วยเหตุนี้บรูโนจึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้นปา,ปาโปนจึง,งต<า>ัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันจะต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ บาโปนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขาทุกทกวันเขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างมีโอกาสเขาจะทำงานหนักเพื่อขุดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขา ในเดือนแรกรแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยบรูโน่และชาวบ้านตา่ตางหัวเราะเยาะและล้อเลียนเขาพวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่ามนุษย์ทอในระหว่างนี้เองรายได้ของบรูโน่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่หวังไว้วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานขาบน้ำที่เขาได้มา สิ่งที่บูโน่ไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุง้งงอจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนัก,นกทุกๆวันใบหน้ายับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแหล่ เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำไม่นานปีแรกก็ผ่านไปสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนสร้างท่อส่องน้ําให้สําเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ําเพื่อขนน้ําลงสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปาโปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้นําก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปาโปนกินดื่มนอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อนน้ํายังคงไหลอย,อย่างต่อเนื่อง ตาวนมีความสุขและภาคภูมิใจในความคิดการยืนหยัดและการทำงานหนักและตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายปราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา เรื่องราวของบรูโนและป,ะปลาปนสา,ามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวชีวิตของพวกเรางานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมาบรูโน <Bruno S 2> ได้เงินจากการแบกถังน้ำเขาไปกปปลับไปกลับแบกถังน้ำเพื่อนำน้ำจากน้ำตกสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา เพื่อเพิ่มรายได้เขาต้องเพิ่มจํานวนของการขนไปกลับไปกลับให้มากเที่ยวขึ้นหรือไม่ก็ต้องใช้ถังน้ําที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจินของพวกเราเพื่อเพิ่มรายได้เราจะต้องทํางานให้หนักขึ้นทํางานเพิ่มขึ้นเช่นทํางานล่วงเวลาหรือแม้กระทั่งต้องทํางานสองงานไปในขณะเดียวกัน เราด้วยเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ําของเราโดยการรับตําแหน่งที่สูงขึ้นรับรายได้ที่มากขึ้นวัยทั้งต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทํางาน,นเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงินเช่นเดียวกับบรูโนเราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา24ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนเหมือนกันและมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้เวลาทั้งหมด24ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานแต่เพียงอย่างเดียวช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินอีกต่อไปแล้วเพราะเรื่องอายุสุขภาพหรือเหตุผลอื่น,นๆเมื่อน,นั้นรายได้ของเราจะหยุดลงทีนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนททำอย่างชาญฉลาด ปาปูนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดแต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมาเขารู้ว่าท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อน้ำของเขาเข้ามารายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาต้องลงมือทำงานในแต่ละวันปาปนรู้ว่าสักวันหนึ่ง อาจเป็นด้วยสายเหตุของอายุหรือสุขภาพ,ขภาพเขาอาจไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่แลกกับเงินที่จะได้ต่อไปอีกแล้วปาโปลรู้ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดของเรื่องท่อส่งน้ำให้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียงแต่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียว,วหลังจากการสร้างท่อน้ำสำเร็จเสร็จไปแล้วปาโปลสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่อง ื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาโปลได้แสดงให้เราเห็นว่าเพื่อให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อนเนื่องเราไม่จําเป็นต้องเอาเวลาเป็นแลกกับเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆแล้วคุณหล่ะคุณยังคงทำเช่นเดียวกับบรน่ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า หรือคุณต้องการทำเช่นเดียวกับปาโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อน้ำเพื่อนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายหากคุณสนใจในแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองโปรดติดต่อกับคนที่ให้ VCD การนำเสนอแนวคิดนี้กับคุณคุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองตั้งแต่วันนี้